ขอมีมนออกแต่ล่างห้างไกลภูเขาและนั่งเขาขอฮอปราสาทลาดสว่างลูกในบ้านลานในสองมาทำทยทนายถับคอให้เ่นส่วงคนเศ้าว่าให้บอกเป็นหาดมาให้ขาดเป็นว่างขอให้เบิ่งให้แย่คุ้มครองคุ้มไปในลกคุ้มนกเในตึงคุ้มชินพอล่ลามคุ้มทำพอสวยขอมีมนมอ สบายดีหรือว่าสวัสดีเอฟซีพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่สองบา,นงาหนอมพมอนอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็จะไปเบิงเขาดูหมอหรือว่าเบิงงมอนังเทียมพี่น้องเป็นเทียมมาจากสวรรค์นบนฟ้าพี่น้องเป็นหนางเทียมเพราะว่าเมื่อก่อนเขาก็เป็นคนดีแต่ว่าพี่เทียมพีเขาเทียมพีเข่าลางเทียมเป็นหมอพี่นอ้องเพราะว่าเลยว่าคนเขานับถือเป็นไปเบิง ดอกใหม่ไปเบิงเทียนไปเบิงดอกใหม่แบบว่าคนเจ็บคนโซหรือว่าคนป่วยเป็นยังพญานยังเขาก็ไปเบิงเขาพนเขาจะฮู้พี่น้องว่านั่งเะนั่งเทียมนะพนต้องฮู้จากพนจะวอาออกแบบตรงๆเลยพี่น้องมียังเห็ดพนก็ฮู้แบบว่าพี่ช้างนางไม้เห็ดถ้าพนก็ฮู้แล้วว่าถือของคนมียังต้อยังเขาพนจะฮู้มัดว่านางเทียมนะเขาฮู้อีลีพี่น้องไดเงินเขาวอาแต่เฮาเงยังไม่เคยเห็นมนีเขาต้องไปเบิง พาไปเบิ่งไปชมนํากันว่านางเทียมเพิ่นจะวาจังไดมีคนมาเบิ่งตอนนี้เฮาสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่ามันความจริงหรือโบจรเฮาต้องไปเบิ่งไปชมนํากันพี่น้องท่าผู้ใดได้เบิ่งได้ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้ว่ากดติดตามสมาน้อพมพำนมนั่เด้อยพอมีกําลังใจ็หคลิปต่อไปพี่น้องไปบรต้องจักจ้าพี่เสียเวลาเฮาต้องไปเบิ่งไปชมนํากันเลยว่าหมอเทียมเพิ่นจะวาจังไดเฮาต้องไปฟังนํากันพี่น้องไปเลย con buồi yung thep con bò con trâu nè phu nhung nó bé trai anh này đàn khăn hà này nó lại bên đây đế khăn hà ơn คนจีว่าจังใดมันจีออกในอย่างก็ลอลุ่นบ้างได้พี่น้องได้เพราะว่าเฮาก็บอเคยเห็นเคยเห็นแลวเพิ่นดูหมอดูอย่างถ่ายทางหลังนะ <c oughs> อันนี้หอเนาะหอผ่ะ เออเขาบอกเป็นเป็นเป็นมาแบบมานางเทียมเนาะลืมว่าเป็นมานางเทียมจักปีแล้วเพิ่นเป็นเนาะสิปายปีเลยเนาะโอ้หมันดีเนาะห่องเลยเนาะสิปายปีแล้วเนี่ยเพิ่นเป็นมานางเทียมนองเ้ยรอลุนเบิ่งวแบบเพิ um ่นเบิ่งมอว่าคนป่วยอยู่กรุงเทพคนน่ะมาเบิ่งอยู่บ้านนะมันจะออกอีอย่างรอลุนเบมือเด้อรอลุนรอพังนำกันมาฉิหลับก่อนมาเนาะ หบไม่ัดงให้ได้ผมได้ได้คิดเงาวมได้มันบอกไปมันก็ทำอันแบตจจะมืดมาเลิกแบตคอยมันบตดคอเลย่บตคอยก็มืดปะมีอยู่ได้อันแบตจำลองอยู่ฮะในส่แบตดจำลองก็ได้ถ่ายทางคางนะพี่น้องนร์ฟว่าไปทางนาพนบ่ได้ นาคงตาชาปะคาวโตลาฮาโตจำมาจำโพตาชาหน่ะโมตาชาปะคาวะโตลาหาโตจัมาจมโพตจามนพระมนเจ้าครูบาอาจารย์คุณศิลปธรรมคุณพ่อคุณแม่คุณพาศรีมนเขาล่างห่งไก่พกอาและอนังลูกเพิ่งมาเลี้ยนลูกเทียนมาสวยมนุษย์มาหน้าเพิงผ้าอายไหมมาชีพีมาเหตุบาปมาทำกรรมมาจองอย่างเห็ุอย่างตั้มมนุษย์มาหน้าใครบ่คาดพญาิบ่เฮย ขอมีมน์ทางองค์ใดมาท่ายทายใด้มาถักอมอูลงมาเท่าเอาม้อเดาลงมาเทียมเขาล่างห้างกายผู้ขาและนางว้าให้ขากปักให้คขี้คุณสินพอลงมาลำคุณถ้ำพอลงมาสวยเทพบุตรสันหาเทวดาอยู่ชันสีธรณีอยู่เมืองแทนมนต์แล้วให้มาช่วยขอมีมนละาขอมีมนาดอ nho Pi Ban Ma Phớt Lang là la, xa thu đưa Thế Phàm U Chu San na, Thế Ba Da yu, San Na Si Yang là thở là níu là gia tu đỡ phụ tì má nó ổn biển én nói phụ mà năm là bà bỏ hãy ao thăm cầm bê na à, bó tròn làng phẩm mỏm na khó vĩnh vốn bà du đun thằng mương phà là ơn thằng phà nhà thẻ say nên ơi, phục là say nén ơi phù kiêu là เอาบังดูเอาหมอดูเผินมาเ่าเอาหมอเดาเปินมา,าเ,ามาเมาทียมมาล้ผู้ที่อยู่ในเมืองบนสังพอนองผาอินนาะผู้ที่ลา,าอยู่เมืองผาปญาแทนอยู่สันเก่าล้ผู้ที่เป็นน้อ้าเจ้าผมหอมนางผู้มาช่าาาาวย

หมากของหลวงแม่บ่มีบอกมันไม่ใช่อา่าหมากขันยู่ทั้งในไม่ไม่แม่บ่มีเลโล่หน่มันไ่มีกามากเ่ยอ้านเอันนี้ว่แม่งกีฬมากสัตว์อไรีฬาตื่นเต้นดีเลนเ้นอดกีมากหลัเ็กมันก็จองเขาลยอง เพิ่นจะเคี้ยวมากได้บันนี้ได้เพิ่นลงมาแต่สวรรค์เพิ่นจะเคี้ยวมากนะคนลงมาแต่เทิงฟ uh ้าเพิ <establishing> ่นจะเคี้ยวมากได้บันนี้ได้รอเบิ่งรอรุ่นรอรุ่นว่าเคี้ยวมากแล้วเพิ่นจะได้วาต่อเนาะเอายาพกปะไอ้ที่อยู่ตรงหัวก็ไม่ไม่รู้ท่อใช้ลูกันเขียวมาก

โธไปต่ตใช่เดืใ้นั่นแหละมขมขมแบบได้ยาขมยาปลุกพกขอดวปาขม,มาได้เยอยัยยาข,ขม <c oughs> เชิญเจ้าเพื <sh akes the word> ่อนเจ้าช่างเจ้าให้เ่อยน่าหอบฉับหลับขุณใหม่มาซีบีมาทำคำแม่จองยังยังจ้ำมนุษย์มาหน้าขอมีมโนนจังกงมาใชายันเลยมาจับมาตั้งเจ้าเพื่อนเจ้าช่างเจ้าให้เ่อยน่าหอบฉับหลับขุณขอมีมโนนเท่ามามนุษย์เลยอ๋อตัวปากแดงขักแถววะเลื่อมตาเด้อขอโทษเด้อเพราะว่าใส่จนมันมืดเลยเปิดกล่องตัวนี เ้บังมันชิมืดว่ะฮะเออพอได้เนาะเลื่อมตาปิดไฟก็ได้จากน้อยเนาะพ่นเลื่อมตาได้พ้นเอาเละของมันเสร็จได้ของมนุษย์จุมนุษย์ปอดปอดออันนี้ไม่มาสีพีมาซ้ำกรรมมาจองมนุษย์เอ้ยนี่หน้าหน้ามนุษย์ไม่ ภาษานอนบานนี่เราไม่ลดแล้วมาเห็ดไหาเห็ดหน้าเห็ดไหาเห็ดหน้าเราไม่ลดตันทางคุณเคยลองป๋องเคุณเสียวคือหายเนาะเคุณหายตันทางเป็นไปไม่รอเขาน่อยไม่ได้มีนาติดภาษาหร้อมีแต่อันนั้นทางภาษานี้มีอะไรเนี่ยเดิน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 อย่างนั้นหลักคู้ เห็ดขนอยเห็ดเห็ดหัวเออมันมันปานนาปังออยหนึ่งครั้งเสรียแแรงก็ต้องเห็ดมันุดนเห็ดหลักหัวเห็ดหัวตันทางคนไปตันทางคนใส่ขาดคนหลอดวางคนเที่ยววันหน้าก็บอกแม่นหักมันุนเห็ดหลักหัวเนี่เห็ดอ่ะมันุดนเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เช็ดหน้าปากปุ๊บมันจะลงทั้งคอเลย เท่าปันนี่เมื่แม่นผู้สาเอาไปพี่ห่วงทีแม่มันยังบอกมีเท่าอันเดียบอกจะบ่าพญานัยกระต๊อกในกระต๊อกมีบอกเนี่ยอพยานในต้นในต้นยังขผู้เจ้าเฮือนเนี่ยก็มาก็มีพญานั่นแหละมนุษย์อันล่มนี่แนวกะทกเนี่ยโธ่ไงคะเพรอยู่เมืองไทยเนี่ยค่ะโดยผู้ดอยู่เมืองไทยเนาะเก็บรังเก็บแอลมีแต่ตัวนี้แล้วเนาะ เจ็มหลังเจ็บเอวแล้วอันยังมีไขรมันแน่อยู่ในเช่นนั่นมันให้เรหลุดคมอ้วนลงเลยคออ้วนบ่อ้วนแบ่อยาเ่นปะคุณอ้วนเนาะพันเห็นพันเพิ่อนกินอันพวกกินชีสทำาให้กินเลยไขรมันหลายอยู่ในเช่นพันเพิ่นเห็นเนาะว่าก็เจออ้วนดีคนน่ะอ้วนช้ำช้ำไม่ทายโจอีกช้ำตาเห็นเนาะเคยเห็นแล้วว่าตะกี้เลยอไม่เคยเห็น ไมเนาะทางมาหนี่งหลายอยางทางนั mm ้ม hmm. นุษย์เมื่ออะไรมนุษย์แบบวันปันมืออะไรมนุษย์อันเปิดมาเปิดทางเปิดซ้ำก็บอกว่าทางตัวนี้อันเปิดน้อยก็ได้ใหายแบบใหญ่บนไม้ก็ได้บ่เอาใหญ่หน่อยหนึ่งปกติก็เหตุเพิงแล้วเพราะเป็นทางฝองอ้อยทางฝองอ้อยอะไรแต่ว่ามันติดเดินตัวเฮาเห็นะก็ต้องเห็ดหัวพวกคางหัวไปนะฮะเป็นประตูใช่ไหมประตูเไ็่ได้เหตุเป็ดประตูไว้ีเป็ดเป็นไดเปิดเปิดเปิด ที่มีก้อนไม้ในมีก้อนไม้บาง่อนเอาเลาะแคมๆค่ะตัวน,นี้นั่นมันเป็นกับแดนนะแม่นมบางทีกับแดนเขาคนคนนี้กับแดนคนนึงคนนีก้กับคนนึงวันนี้มนุษย์มาเห็ดเอาละคู่อ่ะตันช้างถา,ามาเพื่อนไปมีบ่ มีเตมติเจ <c ally funny> really ้าพุน่กอม่ัวตวนี้ก็มีกอไม่นวเนาะมันติดกับแดนก็แม่แดนจำเจ้าอ่ะแล้วมนุษุดหันเมื่อไรแด้ดกับแปตัวนี้แล้วพญาหยัดกับต้นกับตัพันเป็นไข่มันกับเช่นนะให้คลราบชิ้นม่ให้กินชิ้นนะไข่มันไข่มันตกเช่นเฮ็ดหันนักไปไปนี่เยาะกระเพาะลำ่อกลำชายดีเม็ดตับใส่ชายพุ่งดีเม็ดไม่จะตัวนี้รูกเขาเช่น ก็อยู่เฮือนอยู่ชั้นก็บม่มีอย่างนั้ก็อีนางอยู่เฮือนอยู่ชั้นก็มีแนวกระสบก็ชีเจ็บแล้วเนี่ยบอกีอย่างนั้นแล้ววันนี้มันไมีแนวกระสบก็คือว่ามันกระสบแล้วมีแนว่ยถือลมเองนี่ก็มันก็เจ็บแล้วส่นนี้พอแม่มาที่หายพ่อหายแม่มาถามมันบอกแม่นะอันนี้มันไม่มีอย่างเพราะกระสอบคนเองลมเองเออแม่ไม่ยากไม่ยากนคือนั่นลมเออมันก็เจ็บนั่นแล้วคนเท่าแล้วเนาะก็ธรรมดาเนาะแต่เด็กน้อยก็ยังเจ็บเนาะเพ่อเอามทั้งหายทั้งน่าอันนี้ทอมัน ทางดินทางร้อนตาๆมันนไม่ไข yeah. um, uh, so no? uh, like mm ่มันก็อยู่กับเติมกับเตวพันมันเข่าเช่นเฉดเดินเนี่ยมาอ่อนย่อมตัวนี้แล้วก็ข้าวมันชลิปๆเขาได้รู้แล้วไม่ยังเศรื่อเพื่อนอยู่งชันดีมั้ยอ่อนยอมนี่ยเขาเปิดประตูเองก็ได้วันเนาะบเผ็ดเผ็ดทางฟองนิดหน่อยอืมมันหมดกระเมื่อบ้าเผ็ดบันไดใชับ่ได้บ่เห็ดบันไดใชับ่แมนโวยเนาะ ขันโวยให้มันได้เนาะสลามทหารไปตอนเหตุการานลอยเนาะสลามทหารกะไคข่ระบาดซ้ำนั่นเ่าพระพอลูกปืนเข้าไปให้กวาหันละอืมทำเป็นเนี่นะอันลวงแม่เคียวหมากกางงามอยู่บัางามปากแดงอยู่ปากแดงประตูกรนเห็นในประตูจัดเชื่นอยู่เนาะนี่ลูกแม่หน้ากะแดงเ<ด>นาะ แงขตัวเด็ดได้นี้งามอกนปากก็แงแหพ่นข้าตัวเด็ดอีกได้นน้พ่นข้าตัวเด็ดหลหฮอนเาบ่เคยได้มันชิม่นะมันมีโนบ่ไม่ละว่ามันมันสมินี่น่ะจัดมาได้บางส่วนสิลาอะไรบ่มันนี่ยพ่นสิลาอะไรได้มันนี่แล้วอะไรเนาะลาจ๊ะ ลานสินหาภาวานาจบแล้วรู้จักเรื่อง,องแล้วก็บัญชีลาพี่น้องเอ้ยลาพ่อแม่เอ้ยลาตึงสินลาตึงทำป้าเป็นนันบอให้จ้องลาทังมนุษย์มาแต่งคันคันมากุสลลาดวงมาลาได้มาบ่ดีดอกตาสินทังธรรม เราก็ให้เพิ่นช่วงเศร้าทางมอดูเพิ่นมาเท่าเหล่ามอดาวเพิ่นมาเทียมไอ้อยมอดม่นแล้วขอมีม่นออกแต่ล่างห้างกายภูเขาและวนาเขาขอขาประสาทหลาดสว่างลูกในบ้านลานในสองมาทำทายทนายทับคอให้เพิน่นสวงเพิ่นเจ้าว่าให้บอกเป็นหาดม่ให้ขาดเป็นว่าง พอให้เบ kh ิ่งให้แง่คุ้มครองคุ้มใจในรลกคุ้มนกเด่ตรงคุ้มชินพอลำคุ้มำพอสวยขอมีมน